โครงการดักจับและจัดเก็บคาร์บอนครับที่สามารถที่จะมีประสิทธิภาพในการจัดเก็บคาร์บอนได้ถึง 95% ครับผมข่าวนี้ครับเกิดการแถลงออกมาเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ Calpine ครับเป็นบริษัทผู้ผลิตไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดของอเมริกาได้ประกาศเปิดตัวโครงการที่มูลค่ามากกว่า 25 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับเป็นการทดสอบเทคโนโลยีรูปแบบใหม่ที่ใช้ในการดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากโรงงานครับผมซึ่งงานวิจัยอันนี้เนี่ยมีบทบาทอย่างมากแน่นอนนะครับในการที่จะช่วยโลกของเราแล้วก็สหรัฐอเมริกาครับในการจัดการปัญหาสภาพภูมิอากาศก็คือไปเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในอากาศเข้ามาครับแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะยินดีหรือเห็นด้วยกับสิ่งนี้นะครับเพราะก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันออกมาว่าถ้าเทคโนโลยีนี้ถูกเอามาใช้มันอาจจะเป็นการทำให้โรงงานที่ยังใช้เชื้อเพลิงจากฟอสซิลเนี่ยเขาก็ยัง operate แบบเดิมอยู่ครับโดยที่ยังไม่ตัดสินใจเปลี่ยนไปใช้แหล่งพลังงานสะอาดอย่างอื่นทดแทนเพราะมองว่ามันมีเรื่องของเทคโนโลยีการดักจับอันนี้เป็นเรื่องของ ผมว่าเป็นความแตกต่างทางความคิดแล้วนะครับฝั่งหนึ่งก็บอกว่าผลิตแบบเดิมต้นทุนต่ำแล้วเราก็เอาเรื่องของการดักจับคาร์บอนไดออกไซด์ เก็บออกมานะครับ carbon capture อีกฝั่งหนึ่งก็บอกควรจะเปลี่ยนให้เป็นพลังงานสะอาดเลยนะครับซึ่งในวันที่มีการเปิดตัวโครงการดังกล่าวนะครับหน่วยงานที่ควบคุมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศชั้นนำของแคลิฟอร์เนียก็ระบุว่าโรงงานไฟฟ้าพลังงานฟอสซิลบางแห่งนะก็แสดงท่าทีว่าจะยังคงให้บริการไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องนะครับแม้ว่ารัฐเนี่ยจะมีเป้าหมายในการจัดการคาร์บอนให้ได้ภายในปี 2588 ก็เป็นตัวบอกว่าเขาก็จะยังให้บริการต่อนั่นเองนะครับกลับมาที่ตัวโครงการนี้ครับโครงการนี้เนี่ยโรงงานแรกนะครับเป็นโครงการนำร่องซึ่งจะตั้งอยู่ที่ Los Medanos Energy Center ของ Calpine ครับตั้งอยู่ในเมืองพิตสเบิร์กรัฐแคลิฟอร์เนียโดยคุณแท็ดฮิลที่ CEO ของ Calpine เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับ Bloomberg ไว้ว่าเทคโนโลยีการดักจับคาร์บอนนี้ครับจะมีบทบาทสำคัญในการดำเนินงานของบริษัทและโรงงานแห่งนี้จะถือเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานและบทบาทของก๊าซธรรมชาตินั่นเองครับ